เอาละครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง กัปตันอเมริกา Brave New World ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาภายในคลิปนะครับ ใครนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนผมหรือสงสารขอบตาผมเหลือเกินนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟผมได้ หรือใครนะครับที่คลิกเข้าไปแล้วต้องขอบคุณมากจริงครับผม หนังกัปตันอเมริกา Brave New World นะครับเป็นหนัง Marvel phase ที่ ห้า แล้วนะฮะ ก็คือเรียกได้ว่าจะเป็นหนังที่ใกล้จะปิด phase แล้ว ซึ่งหนังปิด phase ที่ ห้า เนี่ยก็เป็นหนังเรื่อง Thunderbolt ซึ่งปีนี้นะครับจะมีหนัง Marvel เข้าพร้อมกัน สาม เรื่อง ก็คือที่เข้าไปแล้วก็คือกัปตันอเมริกา Brave New World Fantastic Four แล้วก็ Thunderbolt ครับผม เรื่องราวภายในเรื่องของกัปตันอเมริกา Brave New World นะครับก็เป็นเรื่องราวของแซมวิลสันแล้วนะครับที่ไม่ใช่สตีฟโรเจอร์หลังจากที่เขาได้รับโล่มาจากกัปตันอเมริกาที่เป็นสตีฟโรเจอร์ใน Avenger Endgame นะครับ และเขาก็ได้มาทำภารกิจภารกิจหนึ่งในกัปตันอเมริกา Brave New World มาพูดในส่วนของที่ชอบก่อนเลยก็คือฉากแอคชั่นผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้จัดเต็มฉากแอคชั่นที่เรียกได้ว่าโคตรสนุกเลยนะฮะ แต่ว่าถามว่ามันมีจุดที่ติดไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยมันก็มีจุดที่ติด แต่ว่าถามว่าหนังมันขี้เหร่ไหมมันไม่ขนาดนั้น ส่วนธีมหนังในเรื่องนี้นะครับก็จะเล่าเป็นในธีมของการเมืองประมาณหนึ่งก็คือเป็นความขัดแย้งของประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกา แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่เขามาแย่งชิงแร่อะดาเมนเทียมในตัวของ Celestial นะครับต้องพูดก่อนว่าแร่อะดาเมนเทียมเนี่ยเป็นแร่อะไร ถ้าเกิดใครนะครับที่เคยดูหนัง X-Men เนี่ยครับในตัวของวูล์ฟเวอรีนเนี่ยครับมันจะมีแร่แร่หนึ่งที่อยู่ในตัววูล์ฟเวอรีนนั่นแหละครับคือแร่อะดาเมนเทียมแร่อะดาเมนเทียมเนี่ยเป็นแร่อีกแร่หนึ่งที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งพอๆกับแร่ไวเบเนียมแล้วก็มันจะมีฉากที่ติดอันนี้ผมขอพูดในมุมกว้างๆก่อนเลยนะครับมันจะมีสิ่งที่ติดอยู่นะครับถ้าเกิดจะให้หักคะแนนเลยก็คือมันจะมีอยู่ สาม สิ่งก็คือ ซี จี ไอ เซอร์ไพรส์แล้วก็ง่ายเกินไป ในส่วนของ ซี จี ไอ เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้พูดในส่วนของ spoil แล้วกัน แล้วก็เซอร์ไพรส์เนี่ยอันนี้พูดได้เลยนะครับก็คือผมคิดว่าถ้าเกิดตัวทาง เอ็ม ซี ยู เนี่ยเขาไม่ปล่อยแบบว่าตัว Red Hulk มาใน trailer นะครับผมผมคิดว่าถ้าเกิดมันมาโผล่ในหนังเลยเนี่ยมันจะเซอร์ไพรส์คนดูมากแต่แบบเข้าใจได้ด้วยความแบบตัวนักแสดงที่เล่นเป็นแซมวิลสันหรือกัปตันอเมริกาเนี่ยยังไม่ค่อยเด่นพอ เขาก็เลยพยายามจะเอาตัวแม่เหล็กอย่างแฮร์ริสันฟอร์ดที่เป็นดารารุ่นเก่าเนี่ยมาดึงให้คนมาสนใจในหนังเรื่องนี้ผมพอเข้าใจได้ แต่รู้สึกว่าอยากจะให้มาเซอร์ไพรส์หน่อยโดยการที่แบบว่าไม่ปล่อยมาในตัวอย่างส่วน ซี จี ไอ ก็แบบมีจุดที่ลอย ผมได้ข่าวมาว่ากัปตันอเมริกาดีมันได้มีการถ่ายแก้ ผมคิดว่าฉากนั้นแหละมันน่าจะเป็นการถ่ายแก้ ส่วนฉากฉากฉาก ก็รู้สึกว่าตัวละครกับบางฉากอะไรอย่างเงี้ยมันดูง่ายเกินไปมันรู้สึกว่าแค่นี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นรู้สึกอย่างนั้นนะตัวธีมของหนังเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนเราได้กลับไปดูฟอลคอนไม่ใช่เหมือนเราได้กลับไปดูกัปตันอเมริกา Winter Soldier อีกครั้งนึกออกปะฉากแอคชั่นที่ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันคล้ายๆ หรือแบบว่าตัวละครที่มันโผล่มามันจะมีแซมวิลสันที่เป็นกัปตันอเมริกาตอเรสที่เป็นฟอลคอนแล้วก็มีแบล็กวิโดว์อีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือแบบสามตัวละครเนี้ยเหมือนเราได้เห็นในกัปตันอเมริกา Winter Soldier เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แหละ คือถามว่ามันสนุกไหมมันโคตรสนุกเลยสำหรับผมนะ ผมชอบมาก คือดูหนัง เอ็ม ซี ยู Phase ห้า มาก็ไม่รู้ว่าแบบมันอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางไปหมดอ่ะ ก็คือรู้สึกว่าสนุกกับ Doctor Strange สนุกกับ Spider-Man Deadpool Wolverine อะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นเราก็แบบ อะไรวะเนี่ย คือกว่ากูจะได้ดูหนังเรื่องนึงเนี่ย กูต้องทำการบ้านอะไรหนักหนาวะเนี่ย แต่ว่าถามว่าหนังเรื่องนี้ต้องทำการบ้านไหมผมคิดว่ามันก็ต้องทำการบ้านอยู่ดีแหละครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่เป็นสายเก็บนะฮะ ผมก็จะเรียงไทม์ไลน์ให้เลยแล้วกันก็คือ คุณต้องไปดู Incredible Hulk ก่อน ก็คือเป็นเรื่องราวของ Thunderous Ross ที่เป็น Red Hulk ที่คุณ Harrison Ford เล่นในเรื่องนะฮะ กัปตันอเมริกา Winter Soldier ก็คือจุดเริ่มต้นการโผล่มาของแซมวิลสัน แล้วต่อมาก็จะเป็น Ant-Man ภาคแรกที่เป็นเรียกได้ว่า Falcon โผล่มาเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดใครยังไม่ดูผมก็ไม่ spoil แล้วกันนะ กัปตันอเมริกา Civil War แล้วก็ Avenger Infinity War Avenger Endgame อ่าประมาณนี้แล้วก็ Falcon and Winter Soldier ซึ่งอันนี้เป็นซีรีส์ใน Disney Plus นะครับผม ใครอยากดูก็ไปตามเก็บใน Disney Plus นะ แล้วก็หนังเรื่องนี้นะครับ มี end credit นะครับ มี credit scene หนึ่งตัวนะฮะสำหรับคนที่แบบว่าสงสัยว่ามี credit scene ไหม Marvel มันมี credit scene อยู่แล้วแต่ถามทำไมนึกออกปะก็ขอให้คะแนนแล้วกันกัปตันอเมริกา Brave New World เนี่ยครับผมขอให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ด คะแนนแล้วกันหักไป สาม คะแนนก็คือจุดที่ผมบอกกับ สาม จุดก็คือ ซี จี ไอ เซอร์ไพรส์แล้วก็ง่ายเกินไป ใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะครับ หรือใครนะครับที่ดูมาแล้วหรือไม่สนเนื้อหา spoil ก็สามารถรับชมต่อได้เลยครับผม มาพูดถึงจุดที่ผมบอกว่าเป็น สาม จุดที่ผมต้องหักคะแนนก่อนเลยนะครับ ก็คือ ซี จี ไอ ซี จี ไอ เนี่ยผมว่ามันจะมีฉากเรียกได้ว่าฉากสุดท้ายเลยเป็นฉากที่แซมวิลสันสู้กับฮักแล้วมันจะเป็นฉากที่เหมือนแบบว่าแซมวิลสันเนี่ยเดินมาบอกทันเดอร์ลอสอะไรสักอย่างเพื่อให้ทันเดอร์ลอสกลับมาเป็นร่างเดิมและไม่อาละวาดซึ่งถ้าใครเข้าไปดูมาแล้วก็จะรู้เลยครับว่าฉากนี้มันจะลอยมากๆ เรียกได้ว่าแบบเหมือนเราได้เห็นงานตัดแปะระหว่างแซมวิลสันเอามาตัดแปะใน background จินตนาการเป็น Photoshop นะก็คือเรา die-cut แซมวิลสันมานะแล้วก็เอาตัวแซมวิลสันเนี่ยไปตัดแปะใน background ซากุระแล้วก็เบลอหลังหน่อยๆอ่ะขอบไม่เนียนใช่ไหมขอบไม่เนียนอ่ะเพิ่มเพิ่มเบลอให้ขอบสักหน่อยอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแหละมันไม่เนียนเลยอ่ะแต่ว่าผมคิดว่ามันมีฉากอื่นแน่นอนที่มันติด แล้วก็รู้สึกว่าตัว ซี จี ไอ Red Hulk ก็ไม่ค่อยเนียนเท่ากับ Hulk ที่เป็น Bruce Banner เอออันนี้ที่ส่วนตัวที่รู้สึกนะ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าจุดเซอร์ไพรส์ก็คือที่ผมบอกครับว่าจุดเซอร์ไพรส์เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวอย่างไม่ spoil ว่ามี Red Hulk อ่ะแล้วเอามาปล่อยตุ้มเดียวในหนัง โดยที่คนดูไม่รู้เลยว่าตัวละคร Red Hulk จะโผล่มานึกออกปะคือมันจะเซอร์ไพรส์มากแต่เราดันได้เห็นตัว Red Hulk ในตัวอย่างแล้วอ่ะเออกลายเป็นว่าฉากที่มันบิ้วมาทั้งเรื่องเงี้ยนึกออกปะว่าหนังมันบิ้วมาแบบทั้งเรื่องอ่ะว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นในตอนท้ายอ่ะแล้วตอนท้ายก็กลายเป็นว่า Red Hulk โผล่มา แต่แบบเรารู้สึกว่ามันไม่เซอร์ไพรส์เลยว่ะเพราะว่าเราได้เห็นแล้วว่าแบบ Red Hulk มันโผล่มาเพราะว่าตัวอย่างมันปล่อยออกมาแล้วอะไรเงี้ยตัวค่ายมันปล่อยมาแล้วเรารู้สึกว่าไม่ไม่เซอร์ไพรส์เลย ก็มีฉากที่ผมบอกว่ามันง่ายเกินไปใช่ไหมมันจะมีฉากฉากหนึ่งที่ตัวกัปตันอเมริกาเนี่ยสู้กับเหมือนแบบว่าหัวหน้าองค์กรนักฆ่าอะไรสักอย่างอ่ะแล้วมันจะแบบเป็นธีมคล้ายๆกับสตีฟโรเจอร์กำลังสู้กับบักกี้อยู่บนถนนอ่ะคล้ายๆกันก็คือแซมวิลสันมา fight กับไอเนี่ยแต่รู้สึกว่าการ fight ครั้งเนี้ยคือแซมวิลสันแม่งสู้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วโดนแทงโดนขวานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลบได้อยู่ดีแบบว่าเหมือนตัวร้ายขู่ว่าแบบกูแม่งเก่ง กูแม่งสุดยอดมึงสู้กูไม่ได้หรอกมึงเป็นแค่คนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีแซมวิลสันแม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ปามีดใส่แล้วก็กระโดดถีบแม่งร่วงเลยนึกออกปะอยู่ดีกะมึงจะแพ้มึงก็แพ้ง่ายๆเลยมึง spoil ตัวเองว่ามึงเก่งนักหนาแต่แบบอยู่ดีมึงโดนแซมถีบ ร่วง คือกูก็แบบ นึกออกปะคือเราอะอยากจะเห็นฉากแอคชั่นที่มันมันๆที่แบบว่าเอ้ย นึกถึงนึกถึงเว้ยนึกถึงแบบบักกี้กับสตีฟสู้กันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบง่ายเกินไปปะวะแล้วก็ตัวละครตัวร้ายอ่ะอ่ะมาพูดถึงฉากสุดท้ายมันง่ายเกินไปมีสองฉากนะมาพูดถึงฉากสุดท้ายก็คือตัวร้ายผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่โผล่มาใน Incredible Hulk เป็นตัวที่แบบเหมือนโดนเลือดของ Bruce Banner หยดลงที่แผลที่หัวแล้วแบบสมองมันแบบว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้มันกลายเป็นคนที่ฉลาดโคตรๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันโผล่มาหาสตีฟแล้วมันก็มาบอกว่ากูเนี่ยต้องยอมโดนจับเพื่อให้แผนการกูมันสำเร็จก็คือแผนการของมันก็คือเพื่อจะบิ้วให้ทันเดสรอสเนี่ยโกรธและกลายเป็นเรดฮักเพราะว่าคือทันเดสรอสเนี่ยคือมันแค้นกับทันเดสรอสมากเพราะว่าในเหตุการณ์ Incredible Hulk เนี่ยทันเดสรอสก็จับตัวมันมาเข้าคุกใช่ไหมแล้วก็ให้สัญญาณว่าถ้าเกิดมันได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยมันจะปล่อยตัวไอ้ตัวนี้ออกไปแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความที่ทันเดสรอสเนี่ยมันกำลังจะตายและไอเนี่ยมันรู้อาการของทันเดสรอสแล้วมันก็สร้างยาที่สามารถรักษาทันทันเดส ที่สามารถรักษาทันเดสรอสได้เนี่ยทันเดสรอสมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย กูไม่สามารถปล่อยมึงไปได้เพราะว่าถ้าเกิดกูปล่อยมึงไปใครจะทำยาให้กูแล้วสุดท้ายกูก็ต้องตายไอ้นี่ก็เลยแค้นมันก็เลยแบบว่าเหมือนอัดรังสีแกมมาเข้าไปในยาในปริมาณที่เกินโดสซึ่งทันเดสรอสก็ไม่รู้มันก็กินมาโดยตลอดจนถึงเวลาไอ้นี่มันก็เลยแบบว่าถึงเวลาแล้วที่กูต้องปล่อยอสุรกายในตัวทันเดสรอสออกมาอ่าแล้วมันก็แบบว่ากูยอมโดนจับเพื่อให้แผนกูสำเร็จแล้วก็มันก็เหมือนแบบเหมือนส่งสัญญาณวิทยุอะไรสักอย่างอ่ะก็คือก่อนหน้านี้มันจะได้โทรคุยกับทันเดสรอสว่าแบบว่าเกิดอะไรขึ้นนู่นนั่นแล้วทันเดสรอสมันก็พูดอะไรออกมาแหละแล้วมันก็บันทึกเสียงไว้แล้วมันก็เอามาเปิดในงานแถลงการของทันเดสรอสที่มีแบบว่ามาแถลงการการยุติศึกระหว่าง อเมริกากับญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้มันได้ทำสงครามกันในระหว่างที่แถลงการเนี่ยไอเสียงเนี่ยมันก็เข้ามาทำให้ทันเดสรอสเนี่ยแบบสับสนนักข่าวก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันรับแรงกระแทกส่วนนั้นไม่ได้เว้ยมันก็เลยกลายเป็นเรดฮักแล้วมันก็อาละวาดแซมวิลสันเลยต้องมาหยุดไงแล้วมันก็เกิดเป็นฉากแอคชั่นที่แบบว่าเรียกได้ว่าสนุกเหมือนกันเรดฮักแม่งโคตรโหดเลยประมาณนี้แหละเนี่ยแหละคือจุดที่ติดสามจุดมาพูดถึงฉากที่ชอบบ้างฉากที่ชอบเนี่ยผมรู้สึกว่าฉากแอคชั่นที่มันบู๊กันผมชอบเกือบทั้งหมดเลยนะสิ่งที่ไม่ชอบฉากแอคชั่นเลยก็คือฉากที่มันเข้าไปในฐานทัพของไอตัวโกงที่มันฉลาดที่สุดอะรู้สึกว่าเรายังไม่อิ่มกับฉากแอคชั่นนั้นแต่พอมาเป็นฉากแอคชั่นต่อมาต่อจากนั้นอะฉากแอคชั่นที่ฟอลคอนน่ะบินสู้กับเครื่องบินเจ็ตอะที่มันโดนสะกดจิตโดยตัวโกงอะโดนเครื่องบินไล่ล่าแล้วมันก็ต้องมาหยุดนู่นนี่นั่นอะโอ้โหบอกเลยว่าไอ้เหี้ยมันโคตรสนุกแม่งโคตรมันเลยแล้วก็มาฉากสุดท้ายเป็นฉากที่ แซมเนี่ยสู้กับเรดฮักอันนั้นก็สนุกเหมือนกันเออถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามันสนุกขนาดไหนผมจะไม่บอกนะครับเพราะว่าผมคิดว่าตรงเนี้ยมันยังไม่มีคนดูหรอกมันมีคนที่ไม่ได้ดูหนังอยู่ด้วยอยากรู้ก็ไปดูเองนะฮะแล้วก็มีจุดที่ผมบอกว่า credit scene ใช่ไหมที่บอกว่าดูก็ได้ไม่ดูก็ได้อ่ะก็คือเป็นแซมวิลสันเนี่ยเดินเข้าไปในคุกเป็นคุกที่แซมวิลสันเคยอยู่เป็นคุกที่ถ้าเกิดใครดูกัปตันอเมริกา Civil War มาเป็นคุกที่แซมโดนขังอยู่ในนั้นเป็นคุกกลมๆอยู่กลางทะเลนึกออกปะประมาณนั้นไม่ใช่ประมาณนั้นอะที่เดียวกันเลยไปหาตัวร้ายแล้วตัวร้ายก็บอกว่ามึงจะได้เจอศึกหนักกูสัมผัสได้กูสัมผัสได้ถึงโลกอื่นมึงจะโดนสงครามหนักอะไรสักอย่างอะแหละจะเกิดอะไรกับโลกนี้เตรียมรับศึกหนักได้เลยกูสัมผัสถึงมันได้อะไรเงี้ยก็คงโยงไปถึง Avenger Doomsday แหละเพราะว่ามันเล่าเกี่ยวกับจักรวาลใช่ไหมก็คงจะโยงไปถึงนั้นแต่แบบนึกออกว่าไม่ต้องโยงก็ได้ไม่ต้องแบบว่ามาพูดถึง multiverse ก็ได้ถ้าเกิดจะเล่าเป็นแนวเนี้ยผมอยากให้มันเล่าเป็นแบบพื้นๆเลยไม่ต้องเล่าถึงจักรวาลไม่ต้องเล่าเวอร์ๆเล่าถึงแบบว่าสเกลคนธรรมดาคือมึงเล่าถึง multiverse มาเยอะแล้วกูเอียนแล้วก็ประมาณนี้ครับคะแนนที่ผมให้นะครับเป็นคะแนนจากความรู้สึกผมเองนะครับไม่ต้องเชื่อผมมากก็ได้นะฮะถ้าเกิดอยากรู้ว่าหนังเรื่องนี้สนุกจริงหรือเปล่าก็ไปรับชมเองในโรงภาพยนตร์ครับแล้วคุณจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้ถูกจริตคุณหรือเปล่านะฮะใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์คลิปนี้แล้วกด subscribe กับช่อง Yellow Banana แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องเรานะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงกาแฟเราได้โดยการคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันครับผม ไป